โอ้ย เรียบร้อยออกมาแล้วตัวที่สาม สามตัว โอ้ย
แยกไม่ออกเลย
ออกมาแล้วสามตัว
ดำเหมือนกัน
โอ้
หนูจะเป็นครอบครัวตัวดำเหรอคะ
อืม ครอบครัวตัวดำ โอ้ย
ไม่มีขาวสักตัว
สมหวังทำอะไร ฮะ สมหวังมาดูน้องเหรอ ไอ้ เสียวเฉยๆ สมหวังได้น้อง ได้น้องกี่ตัว ทำไมน้องสมหวังเหมือนสมหวังจังเลย ฮะ พ่อเดียวกับสมหวังหรือเปล่า <laughs> ทำไมมีแต่ตัวดำๆสมหวังฮะ สมหวังมีแต่ตัวดำๆ เหมือนสมหวังเลย ตัวดำเหมือนกันเลย เป็นไปได้ไง อ่า เออเรื่องบังเอิญสามารถเกิดขึ้นในโลกได้ใช่ไหมสมหวัง แล้วน้องมีแต่ตัวดำๆด้วย อ๋อ ดำเหมือนสมหวังด้วยโอ้ยสมหวังเอ้ยสมหวัง อืม มัน วิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายได้ไหม เราเลี้ยงแมวดำแล้วทำไมลูกแมวออกมาเป็นสีดำ สมหวังสวัสดิ์สมหวังว่า ทำไมหน้าเหมือนเราจัง ออกไป <laughs> นี่แหละออกไปเลยอยู่กับสมหวังเยอะเกินไป เชื้อเข้าทางอ้อมเลย สมหวังละสมหวัง เชื้อสมหวังแรงมากเลย <laughs> อ่าอันนั้นหลับไป โอ้ย